เอาแล้วเจอกันแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้ว ว่ามีมวยว่ามีมวยกูได้ต่อยกันบ้างเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไอ้ชุดแดงกูจอง
เนี่ย
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ว้าวเป็นน้อง โอ้ย
แหม
จ๋า
ขอรับห้าปี
ของพ่อออกของพ่อตาผมไง
กล้าพูดเต็มปากเต็มคำ
เออ
ถามน้องสักคำยัง
ใช่
น้องอ้อมจ๋า
จ๋า
วันนี้ที่มาช่วยพี่นายแสดงพี่ชื่นใจมากๆแต่จะให้พี่ดีใจมากๆที่สุดเลยพี่ขอหอมแก้มทีได้
เอาละเอาละ
ขอมืออ้อมก่อนนะ
วางหน้าเขาไว้เดินชนแล้วยังไม่ขอโทษเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ทำไม ท่านต่างหากที่เดินชนข้า ดูสิเป็นผู้ชายหรือเปล่าพูดจาไม่ไพเราะเอาซะเลย
อีตัว
อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะ
อีตัวข้างใน อีตัวข้างในโจ๊กบอกกูไม่ได้เกี่ยว
ระวังตัวด้วย จ้ะพี่
อย่าซื้อ
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้พูดจาไม่ดีเลย
นั่นน่ะสิเป็นผู้ชายแต่ปากจัดเหลือเกิน
ไม่อารมณ์เสียอีกด้วย
มึงชื่ออะไร
โอ้โห
จัดการเลยโจ้
ท่านคน
เชีย
เฮ้ย
ถ้าจะถามชื่อผู้หญิงเขาเนี่ย
ช่วยช่วยช่วย
ถามให้มันอ่อนหวานไพเราะเป็นไหมฮะ
จะให้พูดอ่อนเหรอ
ใช่
จัดการ
ปกติไม่เคยอ่อนเลยแข็งอย่างเดียวเลยทุกวันนี้
ใช่ เจ้า
ใจใจแข็งใจแข็ง
เจ้าเราไม่เคยอ่อนมีแต่แข็งลูกเดียวเพราะเจ้าเราใช้น้ำมันจิ้งเหลน
โอ้ย รู้ดีจังเลย
ล็อก
พี่ค่อยพูดหวานๆอยากรู้ชื่อมันก็ต้องหลอกถามมันไปก่อน
เราถามผู้พ่อไปก่อน
เออ <coughs> คุณครับ
ไม่
โอ้นักเลงซะด้วย คุณคนสวย
ว่ายังไง
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อ ถามชื่อแม่แล้วลูก
แม่อะไรล่ะ
โอ้โหเป็นไงถามชื่อแม่เหรอลูก
นี่จะบอกอะไรไว้ให้นะดิฉันเนี่ยดอยอเด็กหญิงดาวเรืองค่ะ
สู้ๆเขา
ดอยอดอยอ
แหม ปากแตกล้อเลียน
อะไร
เด็กอีก
ชื่อบ้านนอกบ้านนอก
ใช่
ชื่ออีกระเบื้องดีกว่าไหมวัยรุ่นกว่า
ตายแล้ว
อีกระเบื้อง
ชื่อแปลก
แน่
อีกระเบื้อง
หยุดนะ
กระเบื้อง
หยุด
อีกระเบื้อง
หยุดไง
ไม่หยุด
อยากจะรู้นักนะ ว่าคนอย่างมึงรูปร่างอย่างมึงเนี่ยชื่ออะไรวะ
เอา
อุตตะอุตตะ
โอ้โหอิวตาอุตานี่แหละ
จะถามชื่อพระเอกทั้งทีเนี่ย
ใช่
โซเชียล
พูดจาอ่อนๆหวานๆนุ่มนวลไม่เป็นเหรอ
พี่ดูสิมันย้อนอ่ะ
อย่าไปยอมเขาทีใครทีมัน
นี่ นี่ไหนเจ้าของห้องน้ำสามบาท
แอคไว้แอคไว้
กูมีสองบาทเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ด้วย
แอคไว้
เออ
ลืมลืมลื
คุณผู้ชายคะ
คนจนก็เยี่ยวไม่ทัน
พ่อรูปหล่อ คือว่า อยากจะถามว่าคุณน่ะชื่ออะไรหรอคะ
อยากรู้ชื่อผัวแล้วจ้าเมียจ๋า
เฮ้ย ยังไม่ถึงยังไม่ถึงขนาดนั้น
เดี๋ยวจะบอกให้ ข้าพเจ้า องค์พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นามฟ้าน้อยนะเร่
คนอะไรก็ไม่รู้
หนาวเลยใช่ไหม
อ๋อไม่หนาวร้อนนะเหงื่อแตกนะไม่เห็น
โอ้โห
ดูย้อนว่า
อ๋อ
ใครหนาวบ้างหนาว
ฟ้าน้อยคุณแม่
ใช่
โอ้ชื่อเฉยเฉยคนอะไรก็ไม่รู้ชื่อทุเล่ ทุเล่
เป็นไงพ่อ
ทุเล่ ทุเล่
จุดราชากล่าวดูถูกข้าพเจ้าได้แล้ว
ทำไม
นี่รู้เพียงชื่อแห่งข้าพเจ้าฟ้าน้อยนะเร่ ถ้ารู้ถึงองค์พระบิดา
ธรรมดา
นางจะต้องกลัวหัวหดแน่ๆพระ
ทำไม พ่อมึงทำโรงงานน้ำแข็งไง
นักเลงซะด้วย
จับมือ
มือพ่อทำโรงงานน้ำแข็ง
ใจมาก
อ๋อ นักเลงเพชรบุรี
แข็งอะ
วันนี้มาเจอนักเลงอยุธยาหน่อยเป็นไง
เออ
ไม่ยากนะดูนู่น
เป็นไงเป็นไงนักเลงอยุธยา
คืนนี้แฟนคลับน้องนายแฟนคลับน้องอ้อมมากันเยอะ ใครเชียร์น้องนายเคียงฟ้าปรบมือหน่อยจ้า
ปรบมือปรบมือหน่อยครับ
ย่าจ๋าย่าจ๋า ถ้าใครเชียร์น้องอ้อมพิยดาขอเสียงกรี๊ดหน่อยเลย
โอ้โห
เป็นไงดังไป
ย่าจ๋าย่าจ๋าใครเชียร์ให้บอยเวียนรองเท้าขึ้นมาเลย
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
เอาไป
มาเหนือกว่านะ
ช่วยโหวตช่วยโหวต
พระบิดาแห่งข้า นามอธิราชราชาแห่งพาสิงห์นคร
อธิราช
องค์หญิง
อ๋อ
พ่อเขาชื่ออธิราช
ดาวเรือง กลัวเลยใช่ไหม
ไม่เจอพ่อ
เดี๋ยวก็วิ่งหนี
ก็เจอลูกวันนี้เลยล่ะ ข้าจะขอฝากรอยแค้น
อ้าว เฮ้ย
กลับไป
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวเล็กเฮ้ยด้วย
จัดการเลย สู้คนทำอะไรผิดเนี่ย
สู้คนเหรอฮะ เขาเรียกอ่ะ
เมื่อดาวเรืองรู้ว่าฟ้าน้อยนะเด้ เป็นลูก